พี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้เขามาเฮ็ดธุระในเวียงในวังจ้าก็มีโอกาสก็เลยแวะมากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง นี่จ้าก๋วยเตี๋ยวยั่วๆเดี๋ยวเราสิปรุงเคียงเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้า แดดฮ้อนฮ้อน หน้าหนาวยังบุฮ้อนคักฮ้อนแน่ มาเฮ็ดธุระอยู่แวงน้อยจ้า ก็เลยแวะมากินนั่น มากินเฝอ สิว่าแม่นหยังอีกติเฝอนะก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะจ้า ใส่พริกใส่เครื่องปรุง ก็คือคนแต่งหน้าแต่งตาแหละเนาะพี่น้อง ก่อนสิออกเรือนออกซานก็แต่ง ปรุงน้ำปลาจังวะ
ยัง
<laughs> เห็นอันนี้บ่ล่ะ
เห็น
โอ้ยขนมเนี่ยมีรสชาติหมู มาพี่น้องมากินเฝอจ้า ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เนาะ นี่จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้อง จ้ะ แต่ซิมันแคบหมูมันก่อน แซ่บนัวพี่น้อง แซ่บคักนัวลึก ลืมใส่น้ำตาลใส่น้อยเดียว
เกาหลีอ่ะ
ยิ้มหาก็รู้ว่าขาย30
ยังก่อน
จักสิฮ้อนหรือจักสิหนาวพี่น้อง
มาแล้ว
แม่นเป็นเพราะอินเขา
เปิดมันเปิดตลอดหรอ
เครื่องเคียงจากพี่น้องมาละ
เออเจียวไปแต่หนองพัน
เพราะต้องจิ้มกับปีมือลิง
ใส่
มาจับพี่น้องก๋วยเตี๋ยว มา
ไปแล้ว
โอ้ยของขอดี กินก๋วยเตี๋ยวแล้วเดี๋ยว บางๆสิพาเป็น ว่ายน้ำหนองละหานพี่น้อง เดี๋ยวจะใส่พริก พี่น้อง
สาม
พี่น้องเดี๋ยวทัดดาวขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวมันเสียน ไปเฮ็ดธุระต่อจ้าสำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องคลิปกินก๋วยเตี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆมาฝากจ้าพี่น้อง แล้วพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
เรียกบ่ได้ก็ต้องไป